สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านมาพบกับพานุภาพพลิกโลกนะครับ All New Dmax นั่นเองนะฮะผมคันนี้เป็นรถตอนเดียวนะครับพานุภาพพลิกโลกนะครับพลิกจริงๆเดี๋ยวไปดูกันว่า ลักษณะการชนเกิดเหตุเป็นยังไงไปดูกันครับพัมพัมปะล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 ะนี่นะฮะตอนนี้ก็ไปทั้งแถบนะครับผมFC ทุกท่านบางท่านผู้ชมถามนะครับว่าคันก่อนหน้านี้มีรถคอกวัวเนาะ พอดีลูกค้าติดปัญหานิดหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายให้นะครับว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็มาคันใหม่เลยก็แล้วกันคันนี้ก็เป็นคอกทรงเลงเหมือนกันนะฮะเพิ่งออกมานะครับรถยังเป็นป้ายแดงอยู่เลยนะครับกรมธรรม์เพิ่งออกเหมือนกันนะฮะ นะตอนนี้ก็ กำลังรื้อนะครับเข้ามาได้ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วครับรอเอกสารนะรอเอกสารเรื่อง ประกันภัยกรมธรรม์ประกันภัยออกนะครับแล้วก็ฟัน เขาออกมาให้แล้วตั้งแต่วันรู้สึกจะวันพฤหัสนะครับเพิ่งว่างนะครับท่านสถิตเพิ่งว่างเพิ่งเคลียร์รถออกแล้วก็มารื้อคันนี้ต่อนะครับนี่ เป็นยังไงความเสียหายเบื้องต้นนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุแบบไหนนะครับแต่ว่าฝั่งทางซ้ายไปหมดทั้งแถบเลยทั้งหลังคาทั้งเสาเก๋งประตูอะไรต่างๆเละนะครับเละแต่คัสซีไม่เท่าไหร่นะครับน่าจะไปด้านหลังมากกว่านะ นี่ตัวเครื่องยนต์เขาก็ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะไม่เยอะมีแค่พวกหม้อน้ำแผงแอร์อะไรเนี่ยฮะอินเตอร์ก็ยังเดี๋ยวต้องรื้อดูอีกทีตอนนี้กำลังรื้อนะครับพอดี ก่อนจะรื้อก็ถ่ายคลิปเป็น EP แรกก็แล้วกันนะครับให้กับเจ้าของรถดูนะครับเพราะว่าเจ้าของรถอยู่ไกลเนาะเห็นว่าอยู่จังหวัดอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ เกิดอุบัติเหตุแล้วก็สไลด์เข้ามาเลยนะฮะดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายเพลาเขา มัน แหนบขาดกระจุยกระจายหมดเลยนะฮะ นี่ เห็นไหมครับ ด้านท้ายคือแหนบแผ่นเดียวนะตอนแรกมามันเอียงสไลด์ไปหมดเลยนะฮะมันเป็นแหนบอย่างเงี้ย เป็นแหนบบรรทุกอย่างงี้นะฮะนี่ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ใบเดียว <laughs> เหลืออยู่เส้นเดียวนะครับเหลือแหนบหูเส้นเดียวนะ <laughs> เอาเชือกมัดไว้นะครับเวลาพอได้เข็นเข้าเข็นออกได้นะครับเพราะตอนแรกมันไม่ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาทะแยงดูคัดสองคัดซีก็อีกทีหนึ่งนะฮะคัดซีก็ถือว่าแน่นหนาดีนะครับแข็งแรงดีมีท่อนนี้เสริมเข้ามานะครับตัวนี้น่าจะเป็นของเสริมนะของคอกเสริมนะครับที่เขาทำมาเพื่อรองรับ โชคอัพนะครับโชคอัพที่ว่า4ตัวข้างละ2ตัวเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้เป็นเพลาลอยนะครับเพลาลอยนี่นะฮะ สวยเลยสวยเลยด้านท้ายนี้ก็ เละนะครับ ไม่หนักเท่าไหร่แต่ด้านขวานี่ดูดีเลยนะฮะด้านขวาดูดีเลยแอร์แบ็กแตกนะแอร์แบ็กมี2ลูกนะครับนี่ด้านใน โอ้ อลังการเลยนะฮะ เละหนักฝั่งซ้ายนะครับฝั่งคนขับไม่ค่อยเป็นไรมากนะครับประตูยังใช้งานได้ปกติยังดีอยู่นะครับประตูยังดีอยู่ ฝากระโปรงเปลี่ยนนะฮะเครื่องยนต์ปกติเลยนะกระบะเขาอยู่นี่นะครับกระบะอยู่นี่ กระบะนี่นะฮะ กระบะก็ฉีกฝั่งซ้ายนะ นี่ ฉีกฝั่งซ้ายนะครับ เขาดามหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะฮะดามอยู่นะครับมีดามกระบะอยู่นะฮะ นี่ มีดามกระบะด้วยนะโอ้ หนักเลยนะฮะหนักเลย นี่นะฮะคอกอยู่นี่เอียงทะแล่เลยนะฮะคอก นี่นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรื้อตรวจสอบกันอีกทีนึงนะครับว่าจะเสียหายเยอะขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันต่อครับครับผมตอนนี้ก็รื้อในระดับหนึ่งแล้วนะครับประตูก็ถอดออกมาหมดแล้วนะนี่ก็โล่งโจ้งเลยนะครับ ว้า คันนี้ไม่หนักมากนะครับตัวเครื่องยนต์ไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับก็จะมีพวกกล่องฟอกกล่องฟิวอะไรต่างๆนะครับอาจจะมืดหน่อยนะเพราะว่าไปรับลูกเพิ่งมาตอนนี้ก็5 โมงเย็นเลิกงานแล้วภายในวงกรอบวงกบนะครับสไตล์isuzuก็ไม่ต่างกันกับ toyota เท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าก็มีรุ่นใหม่มาก็จะมีเสริมซับในมาตรงแก้มนี้เหมือนคล้ายๆมิซูแต่มิซูเป็น3ชั้นแล้วก็มีหนาตึกเลยมันทั้งสารทั้งอะไรนะครับแต่นี้ก็น้องๆเหมือนกันนะรุ่นใหม่มาก็ดีขึ้นเยอะนะครับดีขึ้นเยอะ เนาะ นี่นะตอนนี้ต้องแกะพวกกรนะครับไล่จิกออกหมดเลยนะฮะเป่าเผาหมดเลยนะ ไม่งั้นไม่ออกนะครับดึงประตูออกมาประตูเขาไว้ไหนเอ่ย อยู่นี่นะครับประตูอยู่นี่นะฮะนี่ ประตูของเขาก็ค่อนข้างที่จะ ลำโพงเป็น6นิ้วนะครับเป็น5นิ้วเป็น5นิ้วจะทำทรง เหมือน6x9นะครับเหมือน6x9นะแต่น่าจะเป็นตัวท็อปถ้าเป็นตัว cab เป็นตัวแวร์เป็นตัว cab ตัว4ประตู ก็น่าจะเป็นตัวเต็มนะครับเป็น6นิ้วเต็มเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตอนเดียวนะก็เลยเป็นพอได้ฟังนะครับ อ๋อตอนนี้ไม่เห็นคานว่ะคานอยู่ไหนวะ ปกติรถพวกไปจะมีคานไอ้ GOA มันเหมือน toyota จะเป็นคาน GOA นะแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นตัวแค่เป็นสารอย่างนี้เฉยโอ้ยไม่แข็งเท่าไหร่นะเนี่ย ไม่แข็งเท่าไหร่นะครับก็เป็นเหล็กแบนนะครับสารเป็นเหลี่ยมสารเป็นกล่องเงี้ยนะแล้วก็ค้ำไม่มีแป๊บ หรือมีถ้ามียังไงก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าที่ผมดูตอนนี้มันไม่มีนะครับนี่คือประตูนะอันนี้ประตูนะอันนี้ประตู <laughs> นะ นี่นะครับหม้อน้ำขาหักนะครับแผงแอร์บิดนะ แล้วก็อินเตอร์ขาแตกนะครับที่ว่าดูล่าสุดนะครับนี่กระบะอยู่นี่นะ โดยรวมวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับยังรื้อไม่เสร็จนะครับพอดี ช่างสถิตทำคนเดียวนะครับรถ3คันก็โดดเมื่อวานไม่ได้ทำเลยมีวันนี้นะครับ เมื่อวานนั้นทำรถ10ล้อครับเร่งออกก่อนนะฮะแล้วก็มาโดดมาทำคันนี้นะ นี่นะครับ เป็นยังไง ด้านท้ายก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายไม่มีอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ก็จะมีพวกแท่นอันนี้ใหม่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็มีโช้คอัพแตกนะโช้คอัพขาดไป2ตัว โช้คอัพหลังขาดไป2ตัวข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาก็จะเป็นบุบนะฮะเป็นบุบ อ๋อตัวนี้เป็นเพลาลอยเพราะว่าเสื้อเพลาใหญ่นะครับเสื้อเพลาใหญ่ นี่เป็นเพลาลอยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีสังเกตง่ายๆเพลาลอยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีน็อตแยกตรงนี้ นี่ครับ6ตัว เวลามีปัญหาอะไรก็ถอดเพลาออกมาเพลาขับมันนะครับออกมา ตัวนี้เขาเรียกเพลาขับนะเพลาขับตัวเนี้ยที่เราเห็นรูปภายนอกนี่ก็คือจะเป็นเสื้อเพลานะครับเสื้อเพลา แล้วก็จะเป็นกลไกบายสีอยู่ตรงนี้นะบายสีก็จะเป็นเฟืองส่งกำลังมาจากเกียร์มาเพลากลางนะครับ เกียร์มาเพลากลางเพลากลางส่งมาที่เฟืองบายสีบายสีก็จะเป็นแกนด้านในส่งออกไปที่ เพลาขับนะครับเพลาขับท้ายเนี่ยก็จะอยู่เป็นแกนแทงเข้าไปข้างในของอันนี้ตัวเสื้อมันนะแทงเข้าไปข้างใน เพื่อส่งกำลังไปที่ซ้ายและขวานะครับ เพลาขับนะไม่ใช่ว่าตัวนี้ข้างในไม่มีอะไรนะครับมันมีเฟืองระบบกลไกของมันนะครับหล่อลื่นด้วยน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ นะ นี่ก็เล็กๆน้อยๆก็แล้วกันบาย คลิปนี้ไม่ยาวเท่าไหร่นะฮะ คันนี้เห็นติดสติ๊กเกอร์เป็นสปาร์ค 3,000 น่าจะเป็นเครื่อง 3,000 นะครับสังเกตอะไรยังไงนะครับ FC ท่านใดบอกหน่อยนะครับว่าสังเกตตรงไหนนะครับที่มองตาเปล่าไม่ต้องมองดูรหัสเครื่องอะ ว่าตัวไหนมันเป็น 3,000 นะ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ บางทีผมต้องสังเกตดูเครื่องดูรหัสเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ ผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องตาเปล่าต้องถาม แฟนคลับของ FC ไอ้ของ isuzu ดูนะครับว่า เครื่อง 3,000 กับเครื่องบล็อกเล็กเขา 1.9 กับ 3,000 เนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะจ๊ะ นี่กองลงอะไรโอ้โหนะครับแผงประตูเละเลยนะครับแผงประตูด้านในเละเลยนะฮะฉีกบับยุยี่นะฮะ นะกันชนฉีกนะครับกันชนหน้าฉีกนี่เห็นไหมครับ เป็นรอยฉีกเลยนี่ทำรายการก็เสร็จไปในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวรื้อ คันนี้นะครับสรุปเอาง่ายๆนะครับสรุปว่าตอนนี้ เห็นทางประกันแจ้งมาว่าเดี๋ยวเป็นประกันจัดอะไหล่นะครับจัดอะไหล่ก็คือเป็นเบิกห้างนะ เบิกห้างเกือบทุกชิ้นนั่นแหละครับเกือบทุกชิ้นตัวไหนพอซ่อมได้ก็ซ่อมไปนะครับตัวไหนจำเป็นต้องเปลี่ยนอย่างพวกวงกลมวงกบคันนี้น่าจะไม่ได้เปลี่ยนหัว นะครับเพราะว่ามันยังเป็นรถใหม่ไม่มีหัวแน่นอนนะฮะหัวแบบรถที่ว่าเขาชนท้ายมาเละแล้วหัวมันยังดีบุบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มี <laughs> ต้อง เป็นอะไรเปลี่ยนชิ้นนะครับเป็นชิ้นเปลี่ยนวงกบเปลี่ยนเสื้อวงกบท่อนกลางท่อนในนะครับเพราะว่าวงกบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าท่อนนี้ท่อนเดียวนะ อย่างท่อนนี้เปลือกนอกที่เป็นสีท่อนเดียวนะครับมันมีทั้งนี่ ท่อนกลางเห็นไหม ยังมีท่อนกลางแล้วก็ท่อนในอีกนะครับ3ท่อนนะครับ3ท่อน บางช่วงเป็นข้อต่อแล้วมันก็จะเป็น4ท่อนนะฮะจุดที่แข็งก็คือจุดเนี้ยนี่แหละนะครับ วงกบเนี่ยครับเห็นไหมมันทนมาเนี่ยมันยังเอาอยู่เห็นไหมฮะโอ้กล่องคอมไปหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับกล่องคอมพิวเตอร์ นะฮะก็หนักเอาเรื่องนะครับคอนโซลแอร์แบ็กให้มา2ลูก ไม่รอดนะครับ นี่นะฮะ ภายในก็โอเคนะ จริงๆแล้วผมก็ชอบนะครับ isuzu นะครับรุ่นใหม่ฮอนด้าพลิกโลกนี่สวยมากนะครับ แต่ชอบจริงๆคือชอบไอ้ตัว MU-X อ่ะนะ MU-X ใหญ่ดีนะครับยาวใหญ่แล้วอีกอย่างหนึ่งผมชอบขับ4ใช่ไหมเมื่อซื้อ MU-X ตัวขับ4มาเนี่ยมันลงล้อใหญ่ได้เพราะซุ้มล้อเขาใหญ่นะครับน้องๆฟอร์ดพอๆกับฟอร์ดเลยนะก็ถือว่าโอเคเลยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับมาเป็น EP แรกนะครับให้เจ้าของรถดูนะครับหรือตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะอาจจะช่วงนี้อาจจะผมต้องขออภัยลูกค้าที่เอารถเข้ามาซ่อมนะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับคันปาเจโร่ก็อยู่ที่แผนกสีนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะยังไม่ได้ทำอะไรรอคิวเพราะมันมีรถ เอเวอเรสต์เข้าก่อนหน้าปาเจโร่อยู่นะครับก็ช่างหนุ่มทำนะฮะช่างหนุ่มทำบอกว่าวันนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้เดินไปดูเลยเพิ่งรับลูกเสร็จ อย่างช้าวันพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงนะครับได้ลงมือทำแน่นอนครับปาเจโร่คันสีดำนะครับเดี๋ยวรอคลิป EP ต่อไปได้นะครับคันปาเจโร่ส่วนคันนี้นะครับคันนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ช่างสถิตก็ลานะครับช่างลือก็ลาก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ช่างคนหนึ่งลาอีกคนหนึ่งเข้ามาทำก็ได้นะครับผมทำอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าหนึ่งเวลาตอนประกอบเนี่ย มันคนละช่างกัน ทีเนี้ยเมื่อประกอบมันจะใช้เวลานานนะครับแล้วมันก็เสียเวลาทิ้งเดินหาของสู้ดีให้คนที่รื้อ นะครับรื้อคันเนี้ยรื้อให้มันเสร็จหมดเลย นะครับ แล้วมาประกอบคนเดียวกันมาประกอบมันจะง่ายกว่าเพราะว่าเขาจะรู้จุดนู่นนี่นี่แล้วเขาเขียนอะไรไว้เขารู้หมดรู้ mark อะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วใครก็ ให้คนเดียวรื้อแล้วเขาจะเขียน mark ไว้อย่างช่างสถิตเนี่ยจะง่ายหน่อยเมื่อตอนมาประกอบนะครับ อย่างที่อู่ผมเนี่ยช่างเกือบทุกคนนะครับรื้อตัวไหนน็อตตัวไหนเขาจะเขียนใส่ถุงไว้นะครับเขียนใส่ถุงไว้น็อตอันนี้น็อตอันนู้นอันนั้นอะไรเงี้ยนะครับเนาะเดี๋ยวอย่างตัวนี้เอาตัวอย่างให้ดู อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเขียนไว้เนี่ยกระจกมองข้างนี่เห็นไหมครับน็อต2ตัวก็ยังอันนี้ไว้เลยเขาไม่ใช่ว่า ถอดออกมาแล้วโยนเลยนะครับกระจกมองข้างอย่างเงี้ยอย่างน็อตตัวนี้เห็นไหมครับ นี่เบาะซ้ายขวา อันนี้เบาะขวานี่เบาะซ้ายนี่ครับนี่อันนี้เมื่อกี้ซ้ายขวา <laughs> พูดผิดนี่เบาะซ้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขียนไม่หมดเลยนะในถุงเนี่ยเห็นไหม กรฝากระโปรงอะไรเนี่ยครับนี่เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับก็อย่างเงี้ยใครมาประกอบก็ประกอบง่ายนะครับแล้วก็ไว้ในกล่องกระป๋องเดียว แล้วมีน็อตทุกอย่างนะครับเวลาจะประกอบก็เทลงแล้วก็ดูว่าน็อตตัวไหนบ้างส่วนไหนบ้างก็จะเขียนไว้ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่นะ ตัวนี้น่าจะเป็นคานอะไร คานประตูหรือเปล่านะครับก็ถือว่าถ้าใช่คานประตูก็ถือว่าแข็งอยู่นะ นี่ น่าจะไม่ใช่หรือใช่วะไม่ใช่หรอกมั้งอ๋อใช่อยู่ใช่อยู่นะครับถ้ามีนวมอย่างนี้ใช่อยู่ครับนี่มีคานประตูโอ้เหล็กกล่องก็ถือว่าแข็งนะครับไม่ใช่ว่าแป๊บ แต่ว่ามันแข็งแข็งจริงครับแต่จุดอาร์คมันหลุดเห็นไหมฮะ1 2 3 4มัน4จุด ปลายมันแค่4จุดมันหลุดนะครับมันก็เลยทำให้ไม่แข็งถ้ามันจุดอาร์คมันเหนียวตัวเนี้ยซับแรงได้เยอะเลยนะครับ save ประตูได้เยอะเลยนะประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะต่อมาครับเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ EP ต่อไปก็เดี๋ยวรอตอนนี้คือว่ามี Xpander Cross มานะครับ Xpander Cross นะครับ นี่นะฮะคันนี้รถเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยเกิดอุบัติเหตุนะครับมีปัญหาเรื่องเกียร์นิดหน่อยนะครับ Xpander Cross นะ Xpander Cross ชนด้านหน้าเต็มนะครับ เดี๋ยวรอปลื้อนะครับคันนี้น่าจะเป็นวันพฤหัสนะฮะ วันพฤหัสที่18 19นะครับวันพฤหัสที่19อาจจะได้ขึ้นลิฟต์แล้วก็รื้อตรวจสอบนะครับไม่เกินวันศุกร์นี้แน่นอนนะครับ Xpander Cross คันนี้ท่านผู้ชมได้ชมแน่นอนนะครับเนาะนี่นะฮะต่อไปส่วนปาเจโร่นะครับก็นะครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวรอคิวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแวบไปดูให้แป๊บหนึ่งนะฮะนี่นะครับปาเจโร่นะครับอยู่แผนกสีเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็จอดสนิทนะครับ ไม่เห็น คันไหน ไม่เห็นเอเวอเรสต์แล้วนะครับไม่เอเวอเรสต์ไม่อยู่แปลว่าวันพรุ่งนี้ลงได้เลยนะครับลงได้แล้วนะฮะวันนี้ นะวันพรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสที่18นะก็เดี๋ยวลงได้เลยนะครับลงได้เลยคันนี้ก็อาทิตย์หน้าน่าจะได้ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์หน้าน่าจะออกจากแผนกโป๊สีแต่งพื้นเตรียมพื้นเข้าห้องอบได้นะครับก็อาทิตย์หน้าน่าจะได้ เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับยกเครื่องลงประกอบภายในนะก็ไม่เกินยังไงก็เสร็จก่อนสงกรานต์แน่นอนนะครับ ภายในเดือนนี้แน่นอนผมจะเสร็จพยายามทำให้เสร็จภายในเดือนนี้แน่นอนนะครับคันนี้ปาเจโรสปอร์ตเดี๋ยวรอ EP ต่อไปก็แล้วกันนะจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ EP แรกนะครับกับเจ้า isuzu Dmax นะครับสปาร์คเครื่อง 3,000 นะครับคันนี้เป็นรถคอกนะคอกนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย